สวัสดีค่ะ วันนี้เคมีราชมงคลขอนแก่น จะมาเล่าให้ฟังว่าสาขาวิชาต่างๆ ในคณะวิศวกรรมศาสตร์นั้นทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง วิศวกรรมโยธาทำงานควบคุมการสร้างถนน อุโมงค์ การสร้างอาคาร ตลอดจนการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบไฮดรอลิก และระบบสุขาภิบาล
นักเคมีซึ่งจบวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาเคมี จะทำหน้าที่ควบคุมคุณภาพการผลิตวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง เช่น ปูนซีเมนต์ ได้แก่การตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบและอื่นๆ โดยจะต้องมีผู้ที่จบวิศวกรรมอุตสาหการ วางแผนการผลิต แหล่งวัตถุดิบ แผนผังโรงงาน การควบคุมความปลอดภัย และการควบคุมคุณภาพ
วิศวกรรมโลหการ ทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมงานหล่อ เช่น การหล่อเหล็กกล้า
นักเคมีควบคุมคุณภาพของวัสดุทุกชนิดที่ใช้ในงานก่อสร้างนี้ เช่น กระจก นักเคมีจะทำหน้าที่ควบคุมคุณภาพความโปร่งแสงของกระจก ควบคุมการเกิดฟองอากาศ และอื่นๆ วิศวกรรมไฟฟ้า วางแผน ออกแบบ ดูแลรักษา ตรวจสอบ และซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าของอาคาร หรือโรงงานขนาดใหญ่
ในเรื่องไฟฟ้านี้ นักเคมีจะทำหน้าที่ควบคุมคุณภาพวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า หรือแม้แต่การผลิตน้ำประปา นักเคมีก็จะต้องควบคุมคุณภาพวัตถุดิบที่ใช้ด้วย
วิศวกรรมเครื่องกล ร่วมกับวิศวกรรมอุตสาหการ วิศวกรรมไฟฟ้า การออกแบบระบบรางรถไฟ การตัดทางรถไฟ การซ่อมบำรุงรถไฟ ตรวจสอบการทำงานของระบบต่างๆของรถไฟ การวิเคราะห์แรงต้านและการใช้พลังงานของรถไฟ การสร้างและซ่อมบำรุงรางรถไฟ การควบคุมการจราจรของรถไฟ และระบบการส่งสัญญาณ
นักเคมีควบคุมคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิง ตามค่าออกเทนต่างๆ และน้ำมันเครื่องทุกชนิดสีที่ใช้และวัสดุเคลือบผิว เพื่อให้สีสวยงามติดทนนาน
วิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ ออกแบบเครื่องจักรกลสมัยใหม่ เช่น หุ่นยนต์ แขนกล ระบบอัตโนมัติทุกชนิด โดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นสิ่งควบคุม เพื่อใช้ในกระบวนการผลิตแบบอัตโนมัติ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม ออกแบบและพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ในแผงวงจรต่างๆ เช่น รีโมทคอนโทรลเครื่องบินโดรน แผงวงจรคอมพิวเตอร์ พัฒนาเทคโนโลยีด้านการสื่อสาร ระบบอินเทอร์เน็ต วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ออกแบบและพัฒนาอุปกรณ์ด้านคอมพิวเตอร์ หรือดูแลระบบคอมพิวเตอร์ให้กับองค์กรต่างๆ
นักเคมีควบคุมคุณภาพชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่ผ่านการขึ้นรูป ควบคุมปริมาณโลหะหนักที่ตกค้างในกระบวนการผลิตให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค
วิศวกรรมแปรรูปอาหารและผลิตผลการเกษตร ทำหน้าที่ออกแบบเครื่องจักรกลในกระบวนการผลิตอาหารจำนวนมาก การเก็บอาหาร กระบวนการขนส่งก่อนถึงมือผู้บริโภค วิศวกรรมเครื่องกลการผลิต วิชาเอกผลิตภัณฑ์นมและเครื่องดื่ม ที่เป็นหลักสูตรร่วมกับบริษัทดัชมิลล์ ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบควบคุมเครื่องจักรกล ตลอดจนดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์การผลิตให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ควบคุมกระบวนการผลิตภายในของหน่วยผลิต
นักเคมีทำหน้าที่ควบคุมคุณภาพของนม รสชาติ กลิ่น สี ความเข้มข้น รวมถึงบรรจุภัณฑ์ทุกชนิด ทั้งแบบกล่องกระดาษ กระป๋อง พลาสติก และโฟม จากที่ได้กล่าวมานี้เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วน จริงๆ แล้วทั้งวิศวกรและนักเคมียังมีบทบาทและหน้าที่ในสายงานอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าอยากทราบความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ